คำที่ออกจากปากพระพุทธเจ้า แล้วไม่เป็นประโยชน์ ศาสดาไม่พูด พูดมาแล้ว ต้องมีประโยชน์ และให้ผลทั้งสิ้น ศรัทธาโยมจึงต้องมาก่อนอันดับแรก อาตมาถึงพูดเรื่องศรัทธาว่า โยมต้องเชื่อพระพุทธเจ้า สมณะสักยปุตยะคือภิกขุในธรรมวินัยเนี่ย เป็นแค่ผู้ถ่ายทอดคำพระพุทธเจ้าออกไป พระพุทธเจ้าให้แสดงธรรม ที่งดงามในเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุด สมบูรณ์ด้วยอรรถพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์ดีแล้วสิ้นเชิง คำพูดเหล่านี้พระองค์เรียกว่าสุคตวินโย ระเบียบวินัยแห่งสุคต คือคำพูดที่เป็นระบบระเบียบถูกเรียงร้อยมาเป็นอย่างดี ด้วยการกำหนดสมาธิทุกครั้งในการพูดไม่ให้พลาดแม้แต่คำเดียว คำเป็นอากาลิโกและคำสอดรับไม่ขัดแย้งกัน ตั้งแต่ราตรี ตรัสรู้ถึงราตรีปรินิพพาน คนคนเดียวที่ทำได้ คือตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะ พระพุทธเจ้าของเรานั่นเอง